สวัสดีครับวันนี้ผมเอกสามล้อเจริญสุขครับวันนี้ มาส่งสตาร์พันนะครับ cover สีส้ม ส่งที่ดอนเมืองโรงน้ำแข็งนิวตอนิกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับรถกำลังขึ้นเลยครับ นี่ครับ อันนี้ลูกค้าซื้อเมื่อโปรงานเมืองทองนะครับ ถ้าตัวรถเปล่า 69,000 นะครับ ส่งแล้วเป็นที่แน่นอน น้องฮะ ระวังร่วง ให้เขา บัตร gift voucher 300โอเค
คันเล็ก2 คันคันใหญ่1 คัน3 คัน
นี่แถม gift voucher ให้600 บาทนะครับใจดีมาก
รถเริ่มมาเอง
อันนี้รุ่นนี้ทำไมถอยหลังเข้า สนใจรถมือหนึ่งมือสองนะครับ สอบถามผมได้นะครับเอกสามล้อเจริญสุขนะครับ 0970125250 ชื่อนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ มีเงินสดซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แต่ซื้อกับผมมาถูกใจแน่นอน
บริการอย่างระดับประทับใจ
ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นบริการประทับใจเท่ากันหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับ ก็อย่าลืมนะครับสนใจรถสามล้อไฟฟ้าสามล้อเครื่องรถกอล์ฟนะครับ โทรปรึกษาเราได้นะครับว่าต้องการแบบไหนสเปคแบบไหนนะครับผมเอก สามล้อเจริญสุขนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับเดี๋ยววันนี้ต้องไปส่งรถครับที่ดอนเมืองครับสวัสดีครับ บ๊ายบายขอไปขนเงินขนทองนะครับ